ค่ะวันนี้พี่ก็จะมา แนะนำ วิธีการ เตรียมตัวในการสมัครสอบครูผู้ช่วยปี สองห้าหกสี่ นี้สำหรับน้อง ปีที่เพิ่งจบปี หกสาม นะคะ อันดับแรกเราจะต้องไปเลือกดูก่อนเลยว่าเราประสงค์ที่จะสมัครของกสจไหนเนาะ เพราะว่าแต่ละกสจ อาจจะ รับสมัครไม่เหมือนกัน บางกสจก็จะรับสมัครผ่านเว็บออนไลน์ที่เป็นของกพที่เป็นส่วนกลาง หรือบางกสจอาจจะสมัครผ่านเว็บของตัวเอง เช่น กสจบุรีรัมย์ สมมุติว่าเราอยากสอบกสจบุรีรัมย์เราก็ต้องไปนั่งดูประกาศที่ทางกสจบุรีรัมย์เองเนี่ย ประกาศออกมาว่า รับสมัครอะไรยังไง คุณสมบัติเป็นอย่างไรบ้าง แนะนำว่าให้น้องๆไล่อ่านให้เข้าใจเลย แล้วเราจะเตรียมเอกสารได้ถูกต้อง อ่า อย่างบุรีรัมย์เนาะ อ่า ในส่วนแรกก็จะทั่วไปไม่มีอะไรมากมาย อืม เราก็จะเห็นว่าในนี้ก็จะบอกอัตราครูผู้ช่วย อันนี้ไม่มีอะไรไม่มีปัญหาอะไร อ่า ในส่วนที่สองก็เลื่อนมาเป็นคุณสมบัติผู้มีสิทธิสอบแข่งขัน อันนี้ก็มีทั่วไป อันนี้เหมือนกันทุกกสจ อ่า ดูให้เข้าใจแล้วก็ผ่านๆไปก็ได้ อ่า ตัวนี้สำคัญ วุฒิไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีทางการศึกษา หรือทางอื่นที่กสจกำหนดเป็นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งครูผู้ช่วยตามบัญชี อันนี้เราต้องไปนั่งอ่านรายละเอียดอีก คุณวุฒิวิชาเอก วิชาเอกบางคนอาจจะไม่ตรงกับที่ประกาศรับสมัคร อ่า ทีนี้เราต้องไปเช็คให้ละเอียด อ่า ในข้อที่ยี่สิบสามเขาบอกว่าผู้สมัครสอบแข่งขันต้องมีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูหรือหลักฐานที่ใช้แสดง อ่า อันนี้สำหรับน้องๆที่ บางคนที่ยังไม่ได้ไปประกอบตัวจริง แต่ขอไปเรียบร้อยแล้ว อ่า ในนี้เขาบอกว่าอยู่ก่อน หรือไม่หลังวันรับสมัครสอบแข่งขันวันสุดท้ายและวันบรรจุ อันนี้ของพี่เมื่อตอนที่พี่จบ เมื่อปีที่แล้วเนาะ พี่จบปีหกสามเมื่อตอนช่วงต้นปี ประมาณวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์สองห้าหกสาม แล้วทีนี้ใบประกอบพี่ก็ยังเดินทางมาไม่ถึงเหมือนกัน แต่เขาเนี่ยบอกว่าสามารถใช้ใบประกอบแบบออนไลน์ได้ อ่ะ ทีนี้ใบประกอบแบบออนไลน์ของเราเนี่ย เนี่ยเว้นแต่ ปึ๊บ อันนี้กรณีที่ผู้สมัครสอบแข่งขันเป็นวิชาเอกขาดแคลนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมี ใบประกอบ แต่ทีนี้อาจจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอะ ใบอนุญาตประกอบการสอน ทีนี้จะ พี่จะไปสอนดูวิธีการดาวน์โหลดใบประกอบ ออนไลน์ อ่ะ เราไปที่ Google ก่อนอันดับแรก อ่า ไปที่ Google ค้น ใบประกอบวิชาชีพออนไลน์ อ่า แล้วมันจะมีลิงก์ไป ลิงก์ของครุสภาจะเป็น เค เอส พี Self Service อ่า หน้าแรกเลย ก็ให้เรา อ่า ปิดไว้หน่อย ให้เราไปสมัครสมาชิกก่อน กรอกข้อมูลให้ถูกต้อง ย้ำว่าให้ถูกต้อง เพราะเวลามีปัญหาอะไรอะช้ามาก ยิ่งน้องบางคนที่ตอนส่งชื่อไปอาจจะผิดพลาด ใบประกอบอาจจะได้เป็นคำนำหน้านายอะไรประมาณเนี้ย ยากมากแบบใช้เวลาช้ามาก เพราะว่าเขาก็ไม่ได้ต้องทำให้มหาวิทยาลัยเราแค่ที่เดียวเนาะ ดังนั้นต้องรอบคอบรีบตรวจสอบข้อมูลของตนเองก่อน สมัครสมาชิกให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็ป้อนชื่อผู้ใช้รหัสผ่านบัตรประชาชนอะไรนี้เข้าไป ปกติ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบเข้าไป อ่า อืม นี้เข้าไม่ได้เดี๋ยว อ่า ใบประกอบวิชาชีพออนไลน์ มันก็จะมีหลายเว็บที่เขาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องรอหน่อย อ่า ทีนี้ ขอ ที่ไหนขอขึ้นทะเบียนขอต่อใบอนุญาตขอรับรางวัลอันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ น่าจะอยู่ที่นี่แหละ K Self เค เอส พี Self Service อ่า แล้วก็เข้าสู่ระบบไป อ่า นี่เข้าสู่ระบบแล้ว โอ้โห ข้อมูลส่วนตัวเพียบเลย ขอเบอร์แป๊บหนึ่ง ทันไหมเนี่ย ไม่ทันหรอก ช่างหัวมัน อ่า พอเราเข้าไปได้หน้านี้แล้วให้เราเข้าไปตรงนี้ ในส่วนของใบอนุญาตอิเล็กทรอนิกส์และสำเนาใบอนุญาต อ่า อ่า คลิกเข้าไปปุ๊บ แล้วก็เลือกสำเนาใบอนุญาต นี่อันที่สอง เลือกส่วนที่สอง ตัวนี้ ของพี่ขึ้นว่าก่อน สิบหก ตุลา สองห้าหกสาม อ่า ก็หมายถึงแบบช่วงที่อนุมัติละมั้ง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน พอกดเข้าไปนี่มันก็จะมีขึ้นเลขที่ใบอนุญาตของเรา วันที่ออกนี่ ยี่สิบ เดือนมกราคมกุมภามีนา ยี่สิบ มีนา วันหมดอายุ ก็คืออาจจะออกข้อสอบ อันนี้น้องๆก็จำไว้เลยว่าใบอนุญาต ประกอบวิชาชีพครูมีอายุทั้งหมด ห้า ปี ทีนี้วันสุดท้ายเนี่ยมันจะลบหนึ่ง ลบหนึ่งกับวันที่เขาออกให้เราคือ ยี่สิบเอ็ด อย่างพี่ก็เป็นวันที่ สิบเก้า อ่า บวกปีห้าปี ปี สองห้าหกสาม บวกห้าปีก็เท่ากับ สองห้าหกแปด เสร็จแล้วมาที่พิมพ์ตัวนี้ อ่า มันก็จะขึ้นให้พิมพ์ หน้าตามันเป็นยังไง อ่า หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า กัญญารัตน์นี่แหละ อันที่เราต้องตรวจสอบ บางคนเพื่อนพี่นี่ขึ้นนาย เป็นผู้หญิงนะ แต่ขึ้นว่านายกัญญารัตน์เจริญภาพ อันนี้เราต้องดูให้ละเอียด หน้าหลัง อ่า คิว อาร์ code มันก็จะสแกนได้ อ่ะ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็พิมพ์ออกมาเก็บไว้ตามปกติ ส่วนเวลาที่เรายื่นในส่วนของใบประกอบเนี่ย ตามประกาศตัวเนี้ย เนี่ย ประกาศตัวเนี้ยที่ต้องใช้ยื่นเนี่ย เนี่ย พวกประกาศที่เกี่ยวกับ ใบประกอบวิชาชีพเนี่ย เขาก็จะให้เราปริ้นออกมา แล้วเราก็เซ็นรับรองสำเนา สำเนาถูกต้อง เดี๋ยว พี่ลองเปิดตัวอย่างพี่ดู อ่ะ อันนี้เป็นไฟล์ที่พี่เก็บไว้ อ่ะ ก็รับรองสำเนาถูกต้อง ขีดของเราให้เรียบร้อย วิธีการเตรียมตัวที่ดีที่สุดก็คือ อย่างกสจบุรีรัมย์เนี่ยเขาบอกว่าจะต้องเป็นเอกสารที่สแกนพร้อมเซ็นสำเนาถูกต้อง ลงชื่ออะไรเราให้เรียบร้อย แล้วก็ต้องลงวันที่ด้วยดังนั้น ในวันที่เราสมัครจริงๆอ่ะ เราไม่ได้นั่งสมัครแค่คนเดียว เว็บอาจจะล่ม ให้นั่งอ่านประกาศเนี่ย อ่าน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 ต้องการอะไรบ้างนี่กำหนดการสอบ ปึ๊บปึ๊บอ่านจนตัวเองเข้าใจเลย กสจบุรีรัมย์เนี่ยจากที่อ่านก็คือจะต้องสมัครออนไลน์ อ่า ผ่านเว็บของกสจบุรีรัมย์เองนี่อย่างตัวนี้ระหว่างวันศุกร์ที่สี่มิถุนาอ่า ดังนั้นสิ่งที่เราต้องใช้อีกหนึ่งอย่างคือ อ่า ใบประ อ่า อะไรนะ ใบรับรองแพทย์ เออ รับรองแพทย์ ที่ออกไม่เกินหนึ่งเดือน หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันรับสมัครวันที่สี่เนาะ แต่ถ้าเราไปขอวันที่สี่เลยก็คือเราสมัครวันที่สี่ไม่ทันแน่นอน ในกรณีการสอบครูผู้ช่วยเนี่ย ถ้าเกิดว่าคะแนนภาคกขคบังเอิญเท่ากันเนี่ย เขาจะดูจากลำดับที่เราสมัคร ใครสมัครเร็วก็มีสิทธิ์ได้ลำดับที่ดีกว่า ดังนั้นควรเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้ ถึงวันพฤหัสที่สิบนี่เราก็ต้องดูอีกนะว่าระบบเนี่ยปิด ปิดเวลานี่หกโมงครึ่งเห็นไหม แปลว่าหลังหกโมงครึ่งนี่ไม่ได้แล้ว เผื่อเวลาดีเลย์สมัครวันแรกก็ดีที่สุด เสร็จแล้วก็เตรียมเอกสารตามประกาศไว้เลยนี่เขาจะบอกนี่ตามท้ายประกาศต้องเตรียมอะไรบ้าง เอกสารงานสอบแข่งขันใบสมัคร ปึ๊บปึ๊บปริญญาบัตรหนังสือรับรองคุณวุฒิใช้เฉพาะยังไม่ได้รับประทานเวลารับพระราชทานปริญญาบัตรเท่านั้น อ่ะหนังสือรับรองคุณวุฒิก็จะเปิดให้ดูหน้าตามันก็คือตัวนี้ อ่า ตัวนี้เป็นหนังสือรับรองคุณวุฒิ อ่า เรายังไม่ได้รับปริญญาเราก็จะได้แค่ใบนี้กับใบนี้เนาะ อันนี้แนบไปด้วยกันนี่จะเป็นใบเกรดจำไว้ว่าเอกสารที่เป็นทางราชการพวกนี้รับรองสำเนาทั้งสองหน้า ถ้ามันมีหน้าหลังสำเนาถูกต้องทั้งสองหน้า แล้วก็สแกนไฟล์เก็บไว้ แยกไว้เรามาดูแตกข้อย่อยเลยเนี่ยว่าหนึ่งมีอะไรสองมีอะไร เอกสารพวกนี้เขาบอกว่าให้เซฟเป็น พี ดี เอฟ เก็บไว้เลยยกเว้นรูปที่จะสแกนเป็นไฟล์ เจ พี จี เท่านั้น เท่านั้น ไฟล์ J ไฟล์ เจ พี จี ก็คือไฟล์รูป แล้วก็ อันนี้กรณีสี่ปี เนี่ย อันนี้สำคัญมากหนังสือเอกสารรับรองคุณวุฒิสถานศึกษาที่กคศเป็นคนรับรอง อ่ะทีนี้เราจบเอกอะไรมา วิธีง่ายๆก็คือ ให้เราพิมพ์ Google แล้วก็ พิมพ์ว่าสมัครสอบครูผู้ช่วยออนไลน์เข้าไป อ่าเขาก็จะมีหลายๆเพจหรือว่าหลายๆเว็บไซต์ที่เขาทำ เอาลิงก์มาแปะไว้ให้ อ่า แต่ใครที่สมัครบุรีรัมย์ไม่ได้สมัครผ่านเว็บนี้นะ อันนี้น้องต้องไปอ่านดีๆ ตามกสจดีๆ ไปที่ โอ บี อี ซี หกสี่ เนาะ ตัวนี้แต่ในเว็บอันนี้เป็นของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เหมือนแบบคล้ายๆของกพ กพน่าจะเป็นคนทำอะแหละ คิดว่า มันจะมีที่ตรวจสอบวุฒิที่กคศรับรองอ่ะ เราก็กดเข้าไปเลย อ่า เสร็จแล้วเขาบอกว่าชื่อผู้ใช้รหัสผ่าน ตอนปีพี่แม่งโคตรงงเลยว่าจะเอาอะไรมาใส่ตัวเนี้ย อ่า แต่ทีนี้ก็ไม่ยากนี่ครับ เขาใส่ไว้ให้ดูข้างล่าง กรุณากรอก แล้วก็กรอก G O G U E S T ทั้งชื่อผู้ใช้แล้วก็รหัสผ่าน พอเรากรอกเข้าไปแล้วก็กดส่ง ทีนี้เราจะขึ้นหน้านี้ ในนี้จะมีแบบทุกมหาลัยทุกสาขาวิชาทุกคุณวุฒิเลยที่กคศเขารับรอง อ้าว วิธีง่ายๆก็คือ อย่างสาขาวิชาพี่เนาะ มันก็จะชื่อแปลกเขาหน่อย เทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา อ่า ก็พิมพ์เลย และคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา อ่ะ กดค้นหาไป หานี่อาจจะมีที่ใดที่หนึ่งพิมพ์ผิด เช็คดีๆ เทคโน เทค อ่า โนหายเห็นไหม อ่า เสร็จแล้วกดค้นหาไป อ่า ก็จะเจอ ทีนี้วิธี อ้าว แล้วเราไปเรียนครุศาสตร์แบบ เขาเรียกอะไร ตอนนี้ราชภัฏบุรีรัมย์ขึ้นสาขาพี่แค่ สอง สองหลักสูตร อ่ะ สองหลักสูตรที่เขารับรองนี่รหัสอ้างอิงคบ ทีนี้มันแตกต่างกันตรงที่ อ่า เรามาดูตรงนี้ วันที่รับรองเนี่ย อัปเดตคนละปีเลย ทีนี้เรามาดู ว่า ตอนเราเข้าเรียนปีหนึ่งเลยเนี่ย เราเรียนที่รหัสไหนอย่างพี่เนาะ รหัสนำหน้าห้าแปด ศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง อ่า อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นรหัสคณะไอ้ส่วนตรงนี้ ส่วนห้าแปดเนี่ยหมายถึงปีที่เราเข้าเรียน ดังนั้นเรามาดูตรงนี้ หลักสูตรพี่มีแค่สองปีเท่านั้น คือหลักสูตรที่ วันรับรองเมื่อวันที่สามพฤษภาคมสองห้าห้าหกกับสองห้าห้าเก้า ทีนี้พี่ใช้หลักสูตรไหน พี่ต้องใช้หลักสูตรห้าหกสิ เพราะว่า พี่เข้าเรียนปีห้าแปดถูกไหม ปีห้าเก้านี่ยังไม่ได้เข้าเรียนเลย อ่า มันไม่มีทางที่จะแบบเรียนไป เรียนไปเรียนเขาเรียกว่าอะไร เรียนไปแล้วหลักสูตรค่อยจะมาปรับปรุง อ่า ไม่งั้นมีปัญหาแน่นอน เขาจะไม่ปรับปรุงกลางคัน ดังนั้นเราก็ดูปีที่เราเข้าเรียนว่าปีไหน ดังนั้น มันก็จะเป็นปีนั้นแหละ ปีที่มันอยู่ก่อน อ่า เสร็จแล้วก็กดเข้าไป อ่ะ พี่ปีนี้เนาะ สองห้าหกสี่ กดที่รูปแว่นขยายซ้ายมือตรงนี้ คลิกเข้าไป เสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ทีนี้วิธีพิมพ์พิมพ์ยังไง อ่า ให้เราไปดูที่ e มันจะมีตุ่มสามตุ่มข้างบนตรงนี้ อ่า ปุ่ม อ่า ของเว็บไซต์ Google ที่เราเวลาเราไปตั้งค่าเราไปดูประวัติการค้นหาอะไรพวกนี้แหละอยู่ในนี้คลิกเข้าไป มันจะมีคำว่าพิมพ์ อ่า หรือ Ctrl P อ่า เรากดไปที่หน้านี้ก่อน เดี๋ยวลองติ๊กอันนี้ออก บางคนเอาอาจจะได้เอาเป็นสีขาวทำไงอ่ะ ไม่ขึ้นลายน้ำไม่ขึ้นอะไรเลย หรือบางคนเปิดมาแล้วขึ้นอย่างนี้ อ่า ไม่ต้องตกใจวิธีแก้คือเราไปดูที่รูปแบบให้มันเป็นแนวตั้ง เสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนี่มันจะมีตัวเลือกสองด้าน อ่า พิมพ์ทั้งสองด้านหรือว่ากราฟิกพื้นหลังให้เราติ๊กพิมพ์กราฟิกพื้นหลัง อ่า สักพักหนึ่งก็จะขึ้นเป็นลายของกคศขึ้นมาให้ อ่า ตืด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 วันที่รับรองเมื่อสามตืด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 อ่า ลงวันที่สามพฤษภาเราก็กดพิมพ์ไป พอเราพิมพ์เสร็จแล้วเราก็เซ็นสำเนาถูกต้องรับรองคุณวุฒิ อันนี้พี่น่าจะลบออกไม่มีตัวอย่าง อ่า ภาษาหลักๆที่ต้องเตรียมสำหรับน้องที่จบใหม่ เพราะว่าเอกสารมันยังไม่มาเนาะ อ๋อ แล้วก็อีกนิดนึงเลยก็คือตรงที่บางคนที่เป็นวิชาเอกคู่อย่างเอกเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษา มันจะมีปัญหาตรงที่ อ่า อ่า เขาจะบอกว่าบางทีมันเป็นเอกคู่ มันจำเป็นที่จะต้องมีใบ เขาเรียกว่าอะไรอะใบรับรองหน่วยกิตอะอ่า ไม่แน่ใจว่าในนี้มีไหม อ่า น่าจะไม่มี ส่วนใบรับรองแพทย์ก็จะประมาณนี้ ปึ๊บ ไม่ต้องใช้สำเนา สแกนตัวจริงใส่ไปเลย อ่ะ ตืดๆๆก็จะเป็นใบรับรองแพทย์ห้าโรค อันนี้อาจจะออกข้อสอบไปดูได้เลย ของครูนะครับ จะเป็นห้าโรค เสร็จแล้วเราก็อ่านประกาศไล่ต่อเนี่ย เตรียมเอกสารเลยดีที่สุด ต้องมีวุฒิตืดๆตามแนบท้ายประกาศอะไรพวกนี้ ไล่อ่านไป กำหนดสอบแข่งขันเมื่อไหร่อะไรยังไง เอกสารหลักฐานการสอบแข่งขัน กรณีวุฒิต่อเนื่องใบประกาศ อันนี้ก็บอกไปแล้วเนาะ แล้วก็ระเบียนแสดงผลการเรียนก็คือสคริปต์ก็คือไอใบเกรดที่มันเป็นหน้าหลังนั่นแหละ ตัวนี้ รูปถ่ายหน้าตรง ไม่สวมหมวก อันนี้ หนึ่งจุดห้า นิ้ว อันนี้สามรูปของกสจบุรีรัมย์อ่ะ คือเท่าที่ทำความเข้าใจกับประกาศก็คือ เขาจะให้เราสมัครออนไลน์แหละ ผ่านเว็บไซต์เขา แต่ว่าเราก็จะต้อง ไปยื่นเอกสารทั้งหมดเนี่ยที่เราสแกนส่งไปเนี่ยที่กสจ.ด้วยก่อนที่จะสอบเดี๋ยวเขาจะแจ้งวันและเวลาสถานที่ทีนึงนี่อ่ะดูข้อนี้สำคัญนี่กรณีผู้ที่มีใบประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่ได้ยื่นขึ้นขอทะเบียนอ่าสำเนาอิเล็กทรอนิกส์ใช้เป็นหลักฐานได้นี่เห็นไหม อ่าสามารถตรวจสอบพิสูจน์ใบอนุญาตได้ ตรวจสอบสถานะใบอนุญาตตามท้ายประกาศอ่าแล้วก็นี่ที่ บอกไปตอนแรกก็คือใบรับรองแพทย์ จาก สถานพยาบาลของรัฐและเอกชนอ่าตามที่บอกว่าตามกฎคคสว่าด้วย โรคสองห้าสี่เก้าจำนวนฉบับออกให้ไม่เกินหนึ่งเดือนดังนั้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสามารถขอได้แล้วเพราะมัน มันยังไม่ถึงหนึ่งเดือนภายในวันที่สี่ถึงวันที่สิบแน่นอนอ่า แล้วก็ ขออนุญาตประกอบวิชาชีพครูโดยไม่มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพอันนี้เฉพาะวิชาเอกที่มันเป็นเอกพิเศษตามแนบท้ายประกาศ อ่าแล้วก็จะมีพวก ใบสำคัญเปลี่ยนชื่ออันนี้คือใครเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรก็คือควรเก็บเอกสารเรียงเนี่ยตั้งรหัสตามเบอร์นี้ไว้เลย พอถึงเวลาจริงที่เราสมัครใช่ไหม บางทีเว็บมันจะล่มดังนั้นสมัครให้เร็วที่สุดจะดีที่สุด อ่าการศึกษาที่สำเร็จโปรแกรมวิชาเอกเนี่ยกรณีคุณวุฒิที่ผู้สมัครนำมาใช้เข้ารับการสอบแข่งขันเป็นคุณวุฒิซึ่งไม่ได้ระบุสาขาวิชาเอก อันนี้ก็คือเหมือนคล้ายๆแบบพวกที่ชื่อเอกไม่ตรงกับที่เขาระบุอะไรประมาณนี้แหละอ่า เอกสารเอกสารหลักฐานที่ใช้แสดงรับรองว่าคุณวุฒิกลุ่มวิชาเอกก็คือใบรับรองหน่วยกิตอันนี้สาขาวิชาเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์เพื่อการศึกษาของราชภัฏบุรีรัมย์เนี่ย อาจารย์จะขอให้อยู่แล้ว อ่า อาจารย์บรรพตจะขอให้ ดังนั้นก็เก็บให้ดีเพราะว่าเราสามารถสอบได้ทั้งเอกเทคโนโลยีและเอกคอมพิวเตอร์ เพียวๆโดยอันนี้หลักสูตรสี่ปีอันนี้ก็ปกติก็อ่านอ่านอ่านอ่ะผู้ชายก็จะมีเอกสารทางการทหาร กรณีผู้สอบเป็นเพศชายได้แก่หนังสือสำคัญตึ๊ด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  อ่า บัตรประจำตัวคนพิการ อันนี้เรื่องทหารนี้ให้คำตอบไม่ได้เนาะเพราะพี่ไม่ได้เกณฑ์ทหารอันนี้ต้องไปลองปรึกษาพี่ๆสำหรับนักเอ่อสำหรับน้องๆผู้ชายก็ไปปรึกษาพี่ๆที่เขาสอบบรรจุ ได้แล้วได้อ่ะหลักฐานชำระเงินค่าสมัครสอบแข่งขันอันนี้อย่างกรณีกสจบุรีรัมย์เนาะ อ่าผู้สมัคร สมบัติไม่ตรงเอกสารไม่ครบนี่เห็นไหมมีปัญหาเพราะเขาจะต้องให้ส่งเอกสารตามประกาศรับสมัครจะไม่มีสิทธิสอบแข่งขันเลยอ่าระวังให้ดีในการสมัครสอบครั้งนี้ผู้สมัครสอบผ่านอินเทอร์เน็ตได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่พี่บอกว่าทุกอย่างจึงควรเตรียมไว้แล้ว ดังนั้นผู้สมัครพึงระมัดระวังและต้องละเอียดรอบคอบ สแกนเอกสารให้ดี ตรวจสอบคุณสมบัติ และตรวจสอบการสมัครพิมพ์ชื่อตัวสกุล อันนี้คือห้ามผิดเลย คือส่วนนี้ นี่ห้ามผิดเลย ยังไงก็ห้ามผิด หรือวิชาเอกที่สมัครสอบ หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อได้ถูกต้อง และเข้าสอบตามเวลาสถานที่ที่กำหนด อ่ะ แต่ในกรณีที่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาผิดพลาดจริงๆอ่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะให้ติดต่อกสจ นั้นๆที่เราสมัครเลย อ่ะเลือกได้เพียงกสจเดียว ดังนั้นตัดสินใจดีๆ อ่ะ วิธีดูก็คือไปดู มันก็แล้วแต่คนชอบแบบไหน หนึ่งคือบางคนอยากบรรจุเร็ว ก็ควรที่จะไปดูอัตราเขาเรียกอะไรอะ อัตราการเรียกบรรจุ อัตราการ ขึ้นบัญชีอะไรต่างๆเนี่ย ไปดูกับสองกรณีของคนที่อยากอยู่บ้านตัวเอง คือจะเรียกตอนไหนก็ได้ แต่อยากสอบจังหวัดที่เป็นจังหวัดที่พ่อแม่อยู่หรือจังหวัดที่เราอยากอยู่ อันนั้นก็แล้วแต่คนก็ต้องไปศึกษาหาวิธี ลองดู เมื่อสมัครสอบแล้วจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ หากปรากฏว่าผู้สมัครสมัครเกิน กว่าหนึ่งแห่งหรือสมัครเกินกว่าหนึ่งประเภทวิชาจะตัดสิทธิสอบแข่งขันทั้งหมด อ่า นี่ระวังให้ดี ระบุ อ่า อันนี้ก็คือในสมมุติว่าเราสอบผ่านกผ่านขอเนาะ ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าภาคละสองร้อยคะแนน เราจะต้องสอบให้ได้อย่างน้อยภาคกเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนขึ้นไป หนึ่งร้อยยี่สิบเฉยๆก็ว่าได้ถือว่าผ่าน อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปก็คือตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบจนถึงสองร้อยเลย อ่า ขอเช่นกันหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ถ้าน้องๆสอบได้ภาคกเนี่ย สองร้อยเต็มเลย แต่ภาคขอได้หนึ่งร้อยสิบเก้า ตกนะครับ ดังนั้น balance อ่านดีๆ แล้วก็ให้ดูที่ เอ่อ อะไรอีกอะ อ่า อันนี้ อันนี้ลืมพูด ระบุระดับการศึกษา อันนี้เขาจะให้ระบุเลยว่าเราจะสอนช่วงชั้นไหน สมมุตินะ สมมุติว่าเราผ่านกผ่านขอ เขาก็จะประกาศชื่อให้เรามีสิทธิสอบภาคคอ เราก็จะได้สอบ ตามที่เราลงไว้ก็คือมันจะมีสามส่วนหลักๆในภาคคอก็คือหนึ่ง สอน อ่า ส่วนที่หนึ่งคือสอน สอนเขาก็จะดูคะแนนการสอนดูแผนดูอะไรต่างๆ แล้วก็สอง port portfolio ก็คือพวกประวัติการศึกษาประวัติการทำงานผลงานอะไรต่างๆ แล้วก็สามบุคลิกท่าทาง อ่า ภาคคอจะเป็นสามส่วนนี้ เพื่อให้ผู้สมัคร ตืดๆอันนี้เราเลือกแบบระบุได้ชัดเจนเลยนะ สมมุติเราจะสอนประถมศึกษาตอนตอนปลายเนาะ เราก็เลือกสอนประถมชั้นป หก นี้เลือกได้เลย ตืดๆๆอันนี้ก็อ่านไปปกติผู้สมัครต้อง หรือกลุ่มวิชา สมัครสอบตามประกาศนี้ อ่า ลงลายมือชื่อรับรอง อ่าอันนี้ก็อันนี้ก็ไปอ่านอ่านเอาเองอ่ะลองดูนี่ไง ของกสจบุรีรัมย์ จะบอกเข้าไปที่เว็บนี้นี่เขาก็จะบอกชัดเจนว่าให้เข้าไปที่เว็บนี้ แล้วก็อัปโหลดอะไรบ้างนี่อ่านให้ละเอียด แนะนำว่าให้ละเอียดเหมือนตอนอ่านหนังสือสอบเลยอะ mark mark เลยอันไหนงงตรงไหนนี่เห็นไหมเขามีขนาดไม่เกินไม่เกินเท่าไหร่ด้วย ดูให้ดีรับรองสำเนาถูกต้องนี่ทุกหน้าวันที่กำกับทุกหน้าของสำเนาเอกสาร อ่าวิธีการชำระค่าธรรมเนียมแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันสมัครในเว็บของสพทเมื่อกี้ก็อาจจะชำระอีกอย่างหนึ่งชำระไม่เหมือนกันนะอย่างของกสจบุรีรัมย์ก็คือชำระผ่าน ตรงนี้เท่านั้นเท่านั้นเลยแล้วก็ค่อยเอา อัปโหลดหลักฐานการชำระเงินก็คือหรือใบเสร็จเวลาไปชำระที่ธนาคารเนี่ยแจ้งเข้าไปข้างใน เมื่อเราชำระเสร็จปุ๊บระบบเขาก็จะตรวจสอบว่าเราจ่ายเงินหรือยังเขาก็จะรันลำดับเลขที่สมัครตามที่เราจ่ายเงินเราจ่ายเงินเร็วเราก็ได้เลขที่เร็ว จ่ายเงินช้าก็ได้ช้าอ่ะอย่างตัวนี้ค่าสมัครตืดตืดตืดสามร้อยบาทถ้วน และ ให้นี่สำคัญ ผู้สมัครขอรับใบเสร็จค่าธรรมเนียมการสมัครสอบได้อ่าสมมติสอบภาคกภาคขอจะแจ้งให้ทราบนี่เห็นไหมอันนี้อ่านให้ละเอียดแล้วเราจะเข้าใจ อ่ากรณีที่มีปัญหาติดต่อตรงไหนตรงไหนอ่าขั้นตอนการพิมพ์ พิมพ์รายงานนี่ก็อ่านอ่านอ่านไป ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบอ่าอันนี้ก็คือที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรอันนี้ให้น้องๆไปอ่านเอาเอง อ่าเทคนิคก็คือนี่เรามาดูกลุ่มวิชาด้วยมีของเราหรือเปล่านี่เขาก็จะมีหมายเหตุว่าสาขา วิชาเอกในแบบคู่วิชาเอกใดวิชาเอกหนึ่งเป็นเอกคู่หรือ เอกตรงทั้งคู่ตามชื่อสาขาอันนี้ถ้าเรามีใบรับรองหน่วยกิตก็จะดีมากเป็นหลักฐานยืนยันว่ามันก็จะมีไอ้วิธีนับหน่วยกิตอยู่ในส่วนตรงไหนนี่แหละอ่านประกาศดีๆ เดี๋ยวเราก็จะเห็น แล้วก็เทคนิคที่จะทำให้เราเตรียมตัวได้เร็วยิ่งขึ้นก็คือนี่ในส่วนท้ายมันก็จะมีเดี๋ยวรอโหลดสักครู่ อ่านี่เกณฑ์ต่างๆพิมพ์ได้เลยอ่านหนังสือตามเกณฑ์ไม่ต้องหลุดเลยอันนี้ภาคคอค่อยอ่านตอนสอบกสพผ่านนี่เขาจะแนบเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างไว้ให้เราหมดแล้ว เรามีหน้าที่ศึกษา ก็ทำตามแค่นั้นเอง แล้วก็นี่เห็นไหมตัวอย่าง แบบออนไลน์ วิธีทำให้เร็วอีกวิธีหนึ่งก็คือเราปริ้นเนี่ยปริ้นใบสมัครของจริงเนี่ย ปึ๊บมากรอกปรึ๊ดเนี่ยกรอกลงไปให้หมดเลยรายละเอียดที่สำคัญสำคัญติ๊กให้ถูกต้องเมื่อถึงเวลาที่ระบบเปิดปุ๊บเราเอาไอ้ใบที่เรากรอกเนี่ย นั่งพิมพ์ตามเลย ถามตรงไหนบ้าง พิมพ์พิมพ์พิมพ์เราไม่ต้องมานั่งนึกให้มันเสียเวลา แล้วเราก็เตรียมเอกสารตามเนี่ย สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม เนี่ยเรียงไว้เลย สแกนเอกสารมาให้เรียบร้อย รูปธงรูปถ่ายจำนวน สามถึงห้า รูป รูปถ่ายที่สแกนเนี่ยต้องไฟล์ไม่เกินหนึ่ง จี บี อะไรก็ว่ากันไป ไปอ่านให้ละเอียดแล้วก็เตรียมไว้ รอเลยใบรับรองพงรับรองแพทย์ รอแบบสมัครให้เสร็จเรียบร้อยภายใน คือเขาเรียกว่าอะไรอะพวกเว็บสมัครสอบอย่างเงี้ย บางทีเราเปิดไว้สามสิบนาที เรากำลังสมัครแล้วเราวิ่งไปหาข้อมูลวิ่งไปหาข้อมูล พอเราสมัครช้า เขาเรียกว่าอะไรเซิร์ฟเวอร์มันล่มเนาะ มันก็โหลดทิ้งไปเลยสรุปว่าไอ้ที่เราพิมพ์พิมพ์ไว้อาจจะแบบเหลือติ๊กอันสุดท้ายนี่เรากดส่ง สรุปว่าต้องพิมพ์ใหม่ทั้งหมดเลย เสียเวลาไปอีก สิ่งที่พี่จะแนะนำก็ประมาณนี้ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆ พี่ก็ต้องสู้เหมือนกัน เพราะปีที่แล้วก็สอบตกเหมือนกัน <laughs> ก็อ่านหนังสือตามนี้แหละ เขาเรียกว่าอะไรอะตามเขาจะบอกเกณฑ์มาหมดอะไรยังไง แต่เหมือนปีนี้เขาจะเพิ่มเวลามาให้อยู่ ปีที่แล้วมีปัญหาภาคกในส่วนของความสามารถในการคิดวิเคราะห์กันตัวนี้ร้อยคะแนน ใครไม่ถนัดอะไรแต่แบบพยายามอย่างเต็มที่แล้วแบบไม่รู้จะทำยังไงจริงๆก็อย่างน้อยๆนี่เราดูส่วนไหนคะแนนเยอะๆเนี่ยเราเก็บให้ได้มากที่สุด เราลองถัวเฉลี่ยเนี่ยให้ได้อย่างละครึ่งอย่างละครึ่งอย่างละครึ่ง ยังไงก็ผ่าน อืม อันนี้ก็ตามนี้เลยก็ออกตามนี้เลยตามที่เขาแจ้ง ก็อ่านหนังสือเยอะภาษาอังกฤษนี่ก็ห้าสิบคะแนน ใครอ่อนก็แบบก็เพิ่มหน่อย พี่ก็อ่อนเหมือนกันก็ต้องเพิ่ม ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆได้บรรจุทุกคนครับผม